วิทย์ได้ยินไหมครับ
แล้วไปวิ่งกันถึงขนาดไหนพี่เบิ้ม
มัน bodyweight ไงดน
วิทย์ได้ยินไหม วิทย์
วิทย์ได้
วิทย์ได้ยินไหม
วิทย์
วิทย์ได้ยินไหม
โอ้ทำไมตัวมันเย็นขนาดนี้วะ
ช็อกแล้วกัน
วิทย์ได้ยินไหมครับ
ยกขึ้นแหมยกขึ้นแหม
ยกหัวขึ้นเอา
ครับ
โอ้หัวใจมันเต้นเร็วอ่ะ
เอาหัวน้องวาง
วิทย์ วิทย์
วิทย์ครับ วิทย์
วิทย์
ได้ยินไหม ได้ยินไหมครับ
วิทย์เลย
เป็นไรแล้วมั้ง
วิทย์ตื่นมาเร็ว
ไว้วันนี้วันเกิดพี่เอกนะวิทย์เป็นไรอะวิทย์
วิทย์ได้ยินไหม
ตื่นมา Happy Birthday แล้ว
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โดนแล้ว โอ้ยโดนแล้วพี่เอกอ่ะขอไมค์ให้เขาเริ่มนะ Happy birthday ครับ โอ้โดนแล้วร้องไห้ไหมเนี่ย โดน ไอ้วิทย์ทำไมแสดงเก่งอย่างนี้วะโอ้
มันแปลกๆตรงที่ว่าชีพจรมันเต้น80
คันผมจะถ่ายทอดสดก็กลัวไม่เนียนนะกลัวพี่เอกแกจะรู้ตัวนะครับ แกว่าโดนเข้าไปให้แล้วนะครับ โดนไปครับผม ย่าก็หัวใจจะวายนะดูเป็นจริงโอ้ย
ไม่ได้เป็นคนเองแล้ว
โอ้ขนมเค้กหลังไหลนี่ครับพี่เอกนี่นึกว่าเจ้าวิทย์ จะน็อกนะครับไปเอา เราก็ใจไม่ดีนะผมก็ไม่รู้นะพี่เอกผมก็ไม่รู้นะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ
ตอนแรกอาจจะเป็นผม แต่ทีนี้ผมอ่ะ
ไม่ได้ เดินก็ให้ครับพี่เอกแม่มีน้ำตาซึมนิดหน่อยนะครับเป็นห่วงแกรักลูกศิษย์นะลงมาครับไปกินข้าวซอยครับไปกินข้าวซอย ไปกินข้าวซอยหน่อยต้องขออภัย ทางบ้านนะที่เราไม่ได้เอาบรรยากาศตอนพี่เอกน้ำตาซึมนะครับ
ไหลเลยแหละ
ไหลเลยเหรอไหลเลยเหรอแกก็กำลังเราแม่อะไรจะมันบรรยากาศมันจะทุกคนตื่นเต้นทุกคนตกใจแม่โดนไปแล้วนะครับสำหรับโค้ชเอกนะครับ คือดูจูเนียร์สะใจหน่อยดิสะใจหน่อยดินี่ <laughs> เอาดิ โดนครับโค้ชเอกโดนนะครับ
เป็นไงครับคุณผู้ชมครับเป็นไงครับ
โน
โอ้โห
โดนนะครับเรานี่ตาเตรียมแผนกันแบบว่าเอาให้แก คือถ้าผมยกกล้องมาแกรู้ตัวแน่ แกรู้ตัวแน่นะครับ แกรู้ตัวแน่
คือมัน
ว้ายขำว่ะ
เขาโดนเดี๋ยวผมขอพูดอะไรหน่อย
ครับผม
คือนี่มันเป็นจิตวิญญาณของโค้ชที่มีต่อเด็ก
ใช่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 
มันไม่ใช่ความรู้สึกอ่ะใช่ไหมโค้ชเอกมันเยอะกว่าความรู้สึก
ครับผม
เอาผมก็
อ่ะ
แล้วเป็นตัวไหนไม่เป็นนะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่
เป็นตัวนี่ครับเจ้าวิทย์
ตอนนี้น้องวิทย์นะครับ
รางวัลตุ๊กตาทองคำปีนี้นี่ผมว่ายกให้เจ้าวิทย์เลย
คือตอนนี้นะครับเจ้าวิทย์นะครับโลหิตจางนะครับค่า90 100นะครับแปลว่าอยู่ในระดับปกติ
ครับผม
นะครับโรคหืดหอบหาย
ครับผม
ไม่มีแล้วนะครับตอนนี้น้องวิทย์เป็นเด็กปกติ
ครับ
นะครับ ก็ต้องขออภัยทางบ้านด้วยนะครับ
โอ้แบบว่าใส่ในตรงเมียผมนี่มันร้องไห้ทำไมมันไม่ให้ผมถ่ายไงเพราะว่ามันกลัวดราม่าอะไรไงผมก็จะถ่ายให้ทางบ้านดูนะโทษเมียผมได้ไหม
เป็น
ดูเนาะมาดูดิดูแม่ปัด
กินข้าวแล้ว
ร้องแล้วเนี่ยมันไม่รู้อีเหนียว
ถ้าเอาตัวอื่นนะพี่เอกนะตัวจะอุ่น
ร้อง แม่ปัดก็ร้องเหรอจ๊ะ
ถ้าเป็นตัวอื่นตัวจะอุ่น
แม่ปัด ผมก็ แม่ปัดเป็นไรฮะ
ตัวเย็น ร้อนแค่ไหนก็เย็น
โดน
ย่าบอกรถโรงพยาบาลรถโรงพยาบาลรถโรงพยาบาล
โอ้โหแล้วมันเล่นโอ้โห
รถตัวเองบังเขาไง
เออผมก็บอกรถแม่ปาดย้ายหน่อยรถแม่ปาดเงี้ยครับ โอ
ขอ้เชิญครับยินดีต้อนรับ
แต่ดีใจมากเลยปีนี้ได้เห็นน้ำตาพี่เอก
พ่อประธานครับพ่อประธานเชิญเลย
เห็นแล้วใช่ไหมเนี่ยไม่เสียแรงที่ขับรถมาจากเชียงรายเนี่ยครับ
พ่อประธานแปลครับ มาก็มาเจอเซอร์ไพรส์ทุกวิถีของเอกพลพอดี
ครับผมโอ้
เดี๋ยวหน้าที่เอารถ
น้องเบนแล้วน้องเบนตกใจหรือเปล่าน้องเบนตกใจไหมครับน้องเบน
น้องเป็นไม่รู้น้องเป็นลงเค้ก
ไม่รู้ โอ้
วางแผนกันเรียบร้อย
นี่นะครับอะไรจะมอเจาะพอเจาะแล้วโค้ชเบิ้มนี่ผมสงสัยตั้งแต่ในกลุ่มแล้วนะวันนี้ใครพลาดใครไม่มาถือว่าพลาดนี่ แหมอะไรจริงๆครับสำหรับโค้ชเบิ้มนะ ทุกอย่างนะเขาจะให้ผมรู้ไม่ได้เลยครับผมรู้ผมจะ
ไม่ได้โค้ชดนรู้ไม่ได้แผนนี้เพิ่งคิดนาทีเดียวเองครับ
เลิก
ใช้เวลาวางแผนนาทีเดียวครั้งก่อนโค้ชเอกทำผมวางแผน
ครับผม
5 นาทีนะครับของผมนาทีเดียวครับ
ครับผม ครับ
นะครับก็ไม่เป็นไร
ไม่เดี๋ยวถามความรู้สึกเมื่อกี้ตกใจจริงไหมพี่ ผมก็ตกใจนะ
ถามว่าตกใจไหมตอนแรกอะตกใจอยู่นะครับ
ใช่แต่
แต่หลังจากที่ รู้เจ้าวิทย์นะครับแล้วก็ ลองฟังจากชีพจรเนี่ยมันชีพจรปกตินะฮะชีพจร